ลูกก่อจ้า ลูกก่อ เกาลัดเมืองไทย เก็บมาแล้วก็ต้องมาล้างมาคัดนะคะ คัดส่งลูกค้า เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ลูกที่เขาลอยขึ้นมาแบบเนี้ย คือลูกที่ไม่สมบูรณ์นะ มันจะเสียนะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเพื่อนมันไม่มีนะ ไม่มี เนื้อข้างในอะค่ะ แบบนี้เราจะทิ้งนะ ทิ้งเลย สวยๆเลยจ้า คัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะผึ่งลมให้แห้งนะ ผึ่งลมให้แห้งก่อนค่ะเพื่อน ก่อนที่จะบรรจุใส่ถุง ตอนนี้จำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบบาทจ้า ลูกก่อนะคะ เกาลัดเมืองไทย